สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอที่กันเป็นประจำทุกเช้านะเก้าโมงตรงมั่งไม่ตรงมั่งกับเรื่องเล่าเซ้าซี้จะมาเซ้าซี้จู้จี้จุกจิกกับพวกแกนะ ผลฟุตบอลที่น่าสนใจ แล้วก็เล่าข่าวในสไตล์เจ๊ดำแบบนี้ก็อย่าลืมล่ะ กดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ทุกช่องทางเลย แฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube เจ๊ดำ Official Subscribe สั่นกระดิ่งให้ฉันด้วยนี่หอยหลอด เอาละจ้าอีหอยหลอดทุกคนโอกาสไปดูฟุตบอลอังกฤษกับเจ๊ดำมาอีกรอบหนึ่งแล้วนะพวกแกนะสองนัดที่เราจะพาไปลิเวอร์พูลเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดวลกับเอเวอร์ตันนะจ๊ะเดินทางกันวันที่ เจ็ดถึงสิบสี่ มีนาคมนี้นะก็ฝากไว้ด้วยใครอยากไปดูบอลกับเจ๊ดำรับรองสนุกแน่นอนนะจ๊ะดูหนึ่งคู่เนี่ยราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทนะดูสองคู่เริ่มต้นที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะจ๊ะยังไงฝากติดตามมันด้วยก็แล้วกันนะสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมสอบถามไปได้เลยที่ ไลน์ แอด แอท เรียลแฟน เจ็ดแปดเก้า หรือโทรไปสะดวกที่สุดเลยเบอร์นี้เลยจ้ะ ศูนย์ แปด ห้า เก้า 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 หก ห้า เก้า สอง นะ ศูนย์ แปด ห้า เก้า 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 หก ห้า เก้า สอง ไปดูบอลกับเจ๊ดำรับรองมันสเปียค่ะ เอาอย่าลืมนะจ๊ะใครอยากไปดูบอลกับเจ๊ดำนะสองเกมนี้สำคัญเหมือนกันเลยแมนยูไนเต็ดเจอเอเวอร์ตันแล้วก็พี่พรีลิเวอร์พูลอาจจะตัดสินแชมป์กับแมนซิตี้ในเกมที่แอนฟิลด์เลยก็ว่าได้ เจ็ดถึงสิบสี่ มีนาคมติดต่อสอบถามไปได้ที่เรียลแฟนเลยนั่นเองนะจ๊ะไปดูบอลด้วยกันสนุกแน่นอนนะเอามาดูผลฟุตบอลที่น่าสนใจกับเมื่อคืนนี้กันเลยก็แล้วกันนะจ๊ะไปเริ่มมาที่ลีกเอิงของหน่วยรบกีนิว <laughs> พวกกีนีนะจ๊ะเมื่อคืนนะเฟลเม่โอลิมปิกนะก็เสมอกับอาชันติโกลเด้นบอยไป หนึ่งหนึ่ง ไปต่อกันที่พรีเมียร์ลีกของเอธิโอเปียอย่าผวนนะ เอ ที โอ เฮ้เมื่อคืนนะจ๊ะทางด้านของเอธิโอเปียนอินชัวแรนซ์เนี่ยก็แพ้ดิเรดาวาเคเนมาไป หนึ่งสอง ลีกเอิงของอัลจีแพลบนะจ๊ะเมื่อคืนอัลจีเรียนั่นเองนะ เอ็ม ซี โอรานเนี่ยนะก็แพ้ทางด้านของคอนสแตนตินไป หนึ่งสี่ ยับเยินทีนี้มาต่อกันที่ฟุตบอลอินเดียซูเปอร์ลีกนะจ๊ะยักหน้าและก็ยักเอวนะแต่เป็นของผู้หญิงเขาเมื่อคืนนะหนึ่งคู่นะจ๊ะนะจ๊ะเซตูเปิดบ้านนะชนะสปอร์ตโอดิชาไป หนึ่งศูนย์ บอลหญิงก็เอายักหน้ายักเอวไปดูสเปนิชซูเปอร์คัพที่เตะที่ซาอุดิอาระเบียนะจ๊ะหลังเรอัลมาดริดเนี่ยเข้าไปรอชิงเรียบร้อยเนี่ยก็เป็นเอลกลาซิโกที่ซาอุเรียบร้อยสำหรับนัดชิงนะเมื่อบาร์เซโลนาเอาชนะโอซาซูน่าได้ สองศูนย์ นะจ๊ะเอาไปดูกันนะสำหรับนัดชิงเอลกลาซิโกซูเปอร์คัพของสเปนนั่นเองที่ซาอุดิอาระเบียซะงั้นว่ะปิดท้ายที่โคปาอิตาเลียของอิตาลีนะจ๊ะตอนนี้จะมาคลิปเนี่ยนาที เจ็ดสิบห้ายูเวนตุสนำห่างโฟรซิโนเน่ สี่ศูนย์ จบยังไงดูเอาเลยอันนั้นก็คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนทีนี้ไปดูข่าวคราวทางการฟุตบอลนะพวกแกนะไปเริ่มมาที่ยอดทีมในยุคปัจจุบันโอ้สุดๆเหลือเกินเก่งจริงๆนะสำหรับพี่พรีนะจะอภิมามหาโนรันยศไกโปในแชมป์ฤดูกาลพิเศษดูเซียมสี่ชั่วโมงนี้รู้แชมป์สี่จะรู้เรื่องกระบอกกับเด็ดโอ้โหแต่ครับยูโรป้าลีกพรีเมียร์ลีกก็ไม่จับผมจะเก่ง ลิเวอร์พูลนั่นเองนะจ๊ะล่าสุดเยนคล็อปนะก็เปิดปากชื่นชมเลยสำหรับกุนซือเดอะนอร์มอนคนนี้บอกว่าโอ้โหกองกลางลูกหม้อของทีมอย่างเคอร์ติสขโมยเฮ้เคอร์ติสโจนเนี่ยนะฟอร์มดีเหลือเกินแล้วก็ขอโทษด้วยที่ให้โอกาสลงเล่นน้อยไปหน่อยในซีซั่นนี้นั่นเองหลังจากโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมสำหรับกองกลางวัย ยี่สิบสอง ขวบรายนี้นั่นเองยิงประตูได้ด้วยแล้วก็มีส่วนร่วมกับเกมเยอะจริงๆในเกมที่เอาชนะฟูลแลมได้สองต่อหนึ่งที่แอนฟิลด์ในรอบรองชนะเลิศคาราบาวครับครับพี่น้องครับนัดแรกนั่นเองนะโดย JK สัมภาษณ์แบบนี้บอกว่าอือหือน้องติ๊ดเนี่ยสำคัญกับพวกเรามากอ้วบอกเลยนะน้องติ๊ดมันก็รู้อ้วก็รู้ทุกคนก็รู้นะได้คุยกันแล้วนะก่อนหน้านี้อ้วก็ไปได้ยินบทสัมภาษณ์ไปอ่านเจอมานะว่าน้องติ๊ดเนี่ยมันบอกว่ามันอยากจะลงสนามมากขึ้น <laughs> อ้วรู้นะอ้วก็ดีใจที่น้องมันอยากลงสนามแปลว่าน้องมันมี passion ให้กับทีมเอางี้แล้วกันนะอ้วขอโทษนะน้องติ๊ดนะที่อ้วไม่ให้โอกาสนายลงเล่นไม่ให้โอกาสลื้อลงเล่นมากกว่านี้นะก็ยกระดับขึ้นเรื่อยๆพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะมีความฟิตมากขึ้นเรื่อยๆนะแล้วก็ถือว่าทำได้ดียิงประตูได้มีส่วนร่วมมาเกมเอาละเป็นนักเตะที่ดีนะน้องติ๊ดแล้วก็เป็นแบบนั้นตั้งแต่แรกจนถึงปัจจุบันแล้วก็พัฒนาขึ้นมากเลยในการเล่นเกมรับเนี่ยอ้วยอมรับเลยนะเพราะนั้นเนี่ยคุณภาพของน้องติ๊ดเนี่ยมันดีขึ้นเรื่อยๆเป็นเรื่องที่ดีแล้วที่ลิเวอร์พูลมีเด็กคนนี้อยู่ในทีมด้วยเพราะไอ้น้องติ๊ดเนี่ยมันเป็น Scouser โดยธรรมชาติตั้งแต่มันเกิดอยู่แล้วมันยอดเยี่ยมกระเทียมเจียวตามนี้จ้ะแต่ช่วงหลังก็เล่นดีขึ้นจริงๆสำหรับเคอร์ติสขโมย <laughs> เคอร์ติสโจนเอ้าไปดูหนึ่งคนที่ไม่รู้ทัวร์จะลงหรือเปล่าสำหรับเจสันคันดี้นะจ๊ะอดีตกองหลังของเชลซีในยุค เก้าสิบ นะซึ่งออกมาเนี่ยซับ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 เวอร์จิลเดอะมองฟันไดกัปตันทีมกองหลังของพี่พรีลิเวอร์พูลบอกโอ้ย overrate เนี่ยชื่นชมชื่นชอบยกย่องกันเกินไปไม่ได้เป็นยอดกองหลังอะไรสักนิดเลยโอ้โหเจสันคันดี้เสี่ยงนะเจ๊บอกเลยนะเสี่ยงมากนะตรงนี้นะโดยคันดี้เนี่ยนะให้สัมภาษณ์แบบนี้เขาบอกว่าอืมน้องไดเนี่ยนะก็ทำอะไรแบบที่เราเห็นนั่นแหละนะความผิดพลาดที่เราเห็นนะกับประตูของฟูลแลมที่ขึ้นนำนะนี่เป็นเรื่องที่ไร้สาระมากอะไรรู้ไหมมันพลาดนี้ได้ยังไงมันไปหม่งอย่างนั้นไปเล่นอย่างนั้นได้ไงโอ้โหส่วนตัวนะดี้บอกเลยนะไอ้ดองไดเนี่ยนะคนยกย่องเกินไปเชิดชูเกินไปไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นเลยถ้าเทียบกับโซแคมเบลจอห์นเทอร์รี่ริโอเฟอร์ดินานด์เนี่ยนะไม่ได้ใกล้เคียงเลยนะนี่ดี้พูดเป็นการส่วนตัวนะเออมึงนี่แหละมึงพูดเป็นการส่วนตัวไม่เกี่ยวกูนะนี่กูเล่าข่าวให้แฟนเจ๊ดำฟังนะนั่นแหละนะไม่ได้ใกล้เคียงอะไรความสม่ำเสมอเนี่ยนะมีฤดูกาลที่ดีอยู่กี่ปีปีหรือสองปีนี่แหละนะแล้วก็มีการบาดเจ็บรบกวนโอเคล่ะน้องมันก็เก่งอยู่ประมาณนึงอะแต่ไม่ได้เป็นกองหลังที่ดีที่สุดตลอดกาลของพรีเมียร์ลีกไม่ใกล้เคียงเลยโอ้โหเจสันคันดี้จำชื่อให้ดีๆจากพี่ๆจ๋าแล้วก็ทัวร์ไปลงมันไม่เกี่ยวกับเจ๊นะเจ๊เล่าข่าวให้ฟังเฉยๆไม่ได้เติมอะไรด้วยไปดูอีกหนึ่งคนนะจ๊ะที่โอ้โหตั้งแต่เป็นกูรูนี่ก็พูดไม่หยุดเลยนะแล้วก็บางเรื่องก็ฟังได้บางเรื่องก็ฟังไม่ได้นี่เป็นหนึ่งเรื่องที่เจ๊ดำว่าแฟนแมนยูไนเต็ดเองก็อาจจะไม่พอใจสักเท่าไหร่แต่ก็อาจจะคล้อยตามไปได้เล็กๆสำหรับจอมครกตำนานกองหลังที่ดีสุดในโลกของพี่พรีลิเวอร์พูลนะจ๊ะล่าสุดออกมาให้สัมภาษณ์กับ Sky Sport นะเขาบอกว่ายูไนเต็ดเนี่ยนะมี panic buy เกิดขึ้นในช่วงหลังบ่อยมากและหนึ่งใน panic buy แปลก่อน panic buy คือการซื้อแบบตื่นตระหนกหรือการซื้อแบบไม่จำเป็นซื้อมาทำไมอะไรแบบนี้นะนั่นคือดีลของพี่บ่าวเกษมวิโรจน์ที่ดึงมาจากเรอัลมาดริดด้วยค่าตัว เจ็ดสิบ ล้านปอนด์เมื่อซัมเมอร์ สองพัน พันยี่สิบสอง นั่นเองนะเพราะว่ายูไนเต็ดเนี่ยพลาดตัวเฟรงกี้เดยองกองกลางดัตช์ของบาร์เซโลนาก็ไปดึงพี่บ่าวมาแล้วก็เล่นดีในฤดูกาลแรกแต่ซีซั่นนี้ด้วยอายุเอยด้วยความฟิตเอยด้วยการบาดเจ็บทุกอย่างก็ทำให้เกษมวิโรจน์หรือพี่บ่าวเนี่ยก็หายจากทีมไปพอสมควรนะทำให้จอมครกให้สัมภาษณ์แบบนี้ว่าอืมจริงๆแล้วเนี่ยนะ เจ็ดแปด ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะก็เป็นลิเวอร์พูลกับซิตี้ที่แย่งกันครองความยิ่งใหญ่มาโดยตลอดนะแม้ว่าลิเวอร์พูลเองจะไม่ได้มีเงินเยอะเหมือนซิตี้ก็ตามนะสิ่งที่ทำได้คืออะไรรู้ไหมลิเวอร์พูลเนี่ยซื้อตัวผู้เล่นได้ถูกใจมากแล้วก็ไม่ panic buy ไม่ตื่นตระหนกไม่เบนเข็มไม่เปลี่ยนเป้าไม่เหมือนแมนยูไนเต็ดดูสิดีลของน้องบ่าวเกษมวิโรจน์เนี่ยนะก่อนหน้านี้เขาก็พูดมาตลอดว่ายูไนเต็ดจะได้เฟรงกี้เฟรงกี้สุดท้ายเนี่ยนะเฟรงกี้ไม่มาก็เลยตกกระจายจ่ายเงินเยอะเกินไปสำหรับดีลของน้องบ่าวเกษมวิโรจน์เนี่ยนะเพื่อไปดึงใครก็ไม่รู้เข้ามาอยากได้เฟรงกี้ดันไปดึงกาเซมิโร่ได้ไงเออนั่นคือจอมครกเขาให้สัมภาษณ์แบบนี้ซึ่งเจ๊ดำเห็นด้วยครึ่งหนึ่งไม่เห็นด้วยครึ่งหนึ่งเจ็ดสิบล้านปอนด์กับนักเตะที่ย่างเข้าอายุสามสิบอันนี้แพงอันนี้เห็นด้วยแต่มันไม่น่าจะใช่ panic buy ขนาดนั้นเพราะกาเซมิโร่ฤดูกาลแรกกับยูไนเต็ดก็ฟอร์มดีไงเออแต่ตอนนี้อาการบาดเจ็บเอยสภาพร่างกายเอยอะไรเอยมันก็อาจจะส่งผลทำให้ตกเป็นเป้าเล่นงานแบบนี้นั่นเองสำหรับพี่บ่าวเกษมวิโรจน์นะจ๊ะอ้าวลาเธอได้สักทีลาก่อนให้เธอโชคดีเจดอนเดี๋ยวปรับตัวซานโชนะจ๊ะล่าสุดย้ายไปชูเสื้อของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เรียบร้อยนะโดยจะรับเสื้อหมายเลขสิบนะจ๊ะด้วยสัญญายืมตัวจากแมนยูไนเต็ดกลับไปอยู่บ้านเก่าอุ๊ยทีมเก่าอย่างเสือเหลืองดอร์ทมุนด์หกเดือนนั่นเองนะโดยค่าใช้จ่ายเนี่ยโดยเบื้องต้นเนี่ยยูไนเต็ดจะรับเงินจากดอร์ทมุนด์ประมาณ สามจุดห้า ล้านยูโรทั้งค่ายืมและค่าเหนื่อยที่ดอร์ทมุนด์ต้องจ่ายแล้วก็มีเงื่อนไขด้วย add-on อีกสี่ล้านยูโรในกรณีที่ซานโชพาดอร์ทมุนด์ประสบความสำเร็จอะไรในฤดูกาลนี้นั่นจะทำให้ไปจบที่ เจ็ดจุดห้า ล้านยูโรเลยนั่นเองนะจ๊ะแล้วตัวก็เดินทางถึงดอร์ทมุนด์ตรวจร่างกงร่างกายแล้วก็เข้าไปทักทายเพื่อนๆเรียบร้อยแถมถ่ายโปรโมทชูเสื้อหมายเลขสิบของดอร์ทมุนด์เป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะโดยสัญญาของซานโชจะหมดกับดอร์ทมุนด์ก็คือมิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ และไม่มีออปชั่นซื้อขาดนะยังไงหมดสัญญาเนี่ยก็จะต้องกลับมาอยู่ที่แมนยูเต็ดส่วนจะเจรจาขายขาดยังไงก็ต้องหลังจากนั้นนั่นเองนะโดยเซบาสเตียนเคลเนี่ยผอ.กีฬาของดอร์ทมุนด์ซึ่งก็เป็นหนึ่งคนที่มีความสัมพันธ์กับซานโชมาตลอดเนี่ยให้สัมภาษณ์แบบนี้บอกว่าน้องเจดอนเนี่ยนะคือนักเตะที่แตกต่างกับที่เรามีอย่างแท้จริงเลยเราเนี่ยอยากเห็นเขากลับมาสวมชุดเหลืองดำของเราตลอดเวลาที่ผ่านมานะเขารู้จักดอร์ทมุนด์เป็นอย่างดีนะแฟนๆก็รักเขาสโมสรก็รักเขาเอาว่าช่วงที่ผ่านมาเขาไม่ค่อยได้ลงเล่นก็จริงแต่เชื่อว่าเขาจะปรับตัวกับเราได้อย่างรวดเร็วก็จะเป็นอย่างนั้นปรับตัวกับยูไนเต็ดสองปีครึ่งแล้วเออแต่กลับไปดอร์ทมุนด์เดี๋ยวมึงต้องเก่งแน่เลยกูดูทรงแล้วเนี่ยนะเออสุดท้ายเนี่ยซานโชก็ให้สัมภาษณ์แบบนี้เขาบอกว่าอืมตอนที่ผมเข้ามาในห้องแต่งตัววันนี้นะฮะโชก็เหมือนรู้สึกเหมือนโชกลับบ้านอะนะก็เป็นว่าโชรู้จักดอร์ทมุนด์เป็นอย่างดีนะโชมีความรู้สึกที่ดีให้กับแฟนๆดอร์ทมุนด์เสมอแล้วก็ไม่เคยขาดการติดต่อกับผู้เล่นที่นี่สตาฟที่นี่เลยนะโชเนี่ยนะรอการลงสนามแทบจะไม่ไหวแล้วนะอยากจะลงสนามเล่นฟุตบอลไปแล้วมีรอยยิ้มไปด้วยนะทำแอสซิสต์ยิงประตูช่วยให้ทีมผ่านเข้าไปเล่นฟุตบอลแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้าให้ได้อ้าวโชคดีเจดอนแต่ปรับตัวซานโช ขอให้เป็นปีที่ดีของแกก็แล้วกันนะเจ๊ดำก็เอาใจช่วยเสมอแต่สิ่งที่ทำไว้กับแมนยูเต็ดก็ไม่ใช่เรื่องที่น่ารักเท่าไหร่นักเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกแหละแยกย้ายกันไปยูไนเต็ดก็ดีได้จัดการซานโชออกจากทีมซานโชก็ดีได้ทีมใหม่ซึ่งเป็นทีมเดิมได้ลงเล่นดอร์ทมุนด์ก็ดีได้นักเตะเก่ากลับมาแบบยืมตัวจ่ายเงินก็ไม่เยอะด้วยเพราะฉะนั้น win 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 ทั้งสามฝ่ายนะจ๊ะเอาทีนี้ไปดูเหยี่ยวข่าวตลาดซื้อขายลูกหนังชื่อดังอย่างฟาบริซิโอโรมาโน่กันหน่อยก็แล้วอย่าง here we go ดีลของเจดอนเดปรับตัวซานโชไปเจ้าตัวก็พูดในโซเชียลมีเดียของตัวเองบอกว่านี่จะเป็นดีลที่สำคัญมากๆของดอร์ทมุนด์และซานโชเชื่อว่าซานโชตัดสินใจถูกที่กลับไปดอร์ทมุนด์นั่นเองนะโดโรมาโน่เนี่ยนะก็อัดคลิปลงในโซเชียลมีเดียของตัวเองเขาบอกแบบนี้ว่าการย้ายทีมของเจดอนซานโชไปที่ดอร์ทมุนด์เนี่ยนะใกล้จะสมบูรณ์แล้วซึ่งมันก็สมบูรณ์แล้วนั่นแหละทีมงานดอร์ทมุนด์และเอเย่นต์ของซานโชเจรจากันจบแล้วนะในความเห็นของโน่เนี่ยนะโน่รู้สึกว่านี่เป็นการย้ายทีมที่ดีน้องโชเนี่ยนะจะได้รับความรักอีกครั้งหนึ่งนะแล้วก็ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอเป็นตัวเลือกที่ดีมากสำหรับทั้งดอร์ทมุนด์และเจดอนซานโชเขาไม่อยากเสียเวลาอีกต่อไปแล้วเพราะฉะนั้นเขาจำเป็นจะต้องย้ายทีมดอร์ทมุนด์นี่แหละคือการแก้ไขสถานการณ์ที่ดีของซานโชไอเด็กคนนี้มีพรสวรรค์สูงมากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยโน่มั่นใจว่าเขาจะกลับมาสู่เส้นทางนักบอลอาชีพที่ดีได้แน่นอนเอาตามนี้ก็ขอให้เป็นอย่างนั้นเพราะถ้าดีจริงยูไนเต็ดไม่ได้มีเงื่อนไขซื้อขาดใช่ไหมกับดอร์ทมุนด์ก็ต้องดึงกลับมาแล้วเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจบฤดูกาลนี้เทนฮากจะอยู่ไหมถ้าไม่อยู่ซานโชก็อาจจะได้ไปต่อกับยูไนเต็ดแต่ถ้าเทนฮากยังอยู่ซานโชก็อาจจะได้ย้ายออกจากยูไนเต็ดนั่นเองนะจ๊ะอ้าวไปดูกันที่ไอ้ใหญ่ไฟพเนียงอาร์เซนอลของมิเกลลาเตต้ากันหน่อยก็แล้วกันกุนซือมาดเข้มช่วงหลังก็ฟอร์มหลุดไปหน่อยทีมก็ค่อยๆ drop ลงมาจนปัจจุบันอยู่อันดับสี่ของพรีเมียร์ลีกเรียบร้อยนะจ๊ะแต่เอมิลสมิธโรเนี่ยนะ playmaker พรสวรรค์สูงชาวอังกฤษของอาร์เซนอลในวัยยี่สิบสามปีเนี่ยออกมาชื่นชมมากบอกว่าการทำงานร่วมกับพี่ต้าเนี่ยนะหรือมิเกลลาเตต้าเนี่ยมีความสุขมากเพราะว่าโค้ชต้าเนี่ยนะโอ้โหให้การบ้านทำงานหนักและคอยกระตุ้นมีความเข้มข้นอยู่เสมอเลยนั่นเองนะโดยสมิธโรให้สัมภาษณ์แบบนี้แม้จะเป็นตัวสำรองถาวรไปแล้วก็ตามนะเขาบอกว่าอืมเอาจริงๆนะฮะโลมองว่าการซ้อมของเรามันเข้มข้นมากนะฮะพี่โลคิดว่าการเล่นฟุตบอลอาชีพมันต้องแบบนี้ละฮะต้องผลักดันกันทุกๆวันนะพัฒนายกระดับกันไปนะฮะและนั่นคือสิ่งที่พี่ต้าผู้จัดการทีมของเราเนี่ยนะฮะบอกเราขอเรามาโดยตลอดนะฮะแล้วก็การที่อยู่ในหัวตารางตอนนี้มันเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะฮะแต่ในการซ้อมอ่ะเราไม่ได้คิดถึงตำแหน่งในอันดับตารางหรอกนะฮะเราแค่อยากจะเก่งขึ้นในทุกวันซ้อมหนักขึ้นทุกวันนะฮะพัฒนากันไปซึ่งเรื่องนี้โรชอบมากเลยนะฮะโรต้องพิสูจน์ตัวเองทุกคนที่นี่ต้องพิสูจน์ตัวเองเพื่อจะได้รับตำแหน่งและการลงสนามนั่นเองนะฮะนี่คือสภาพแวดล้อมที่ดีที่เราจะได้อยู่กับการฝึกซ้อมที่เข้มข้นเพื่อพัฒนาฝีเท้าเอาตามนี้นั่นคือความคิดเห็นของเอมิลสมิธโรตัวสำรองของอาร์เซนอลนี่ขนาดตัวสำรองนะเขายังชอบนะการซ้อมหนักๆแบบนี้ไปดูแมนยูไนเต็ดดิซ้อมหนักหน่อยบนโค้ชแล้วให้ข่าวแล้วโอ้ซ้อมหนักไม่ไหวโอ้ยอ้าวไปดูพักพลังประชาไก่ธนมัสเปอร์กันหน่อยแล้วกันของลุงแอนช์ปอเตโคกลูเฮ้ปอสเตโคกลูนะจ๊ะเทรนเนอร์คนเก่งเนี่ยนะล่าสุดได้ตัวกองหลังอนาคตไกลมาเสริมทัพอีกหนึ่งคนนั่นคือราดูดรากูชินนั่นเองจ๊ะเซนเตอร์แบ็กวัยยี่สิบเอ็ดปีทีมชาติโรมาเนียย้ายมาจากเจนัวนะโดยเซ็นสัญญากันยาวถึงปี สองพัน ยี่สิบเก้า ด้วยค่าตัว สามสิบ ล้านยูโร แล้วราดูดรากูชินจะสวมเสื้อหมายเลข หก ให้กับสเปอร์นั่นเองนะโดยก่อนหน้านี้เจ้าตัวไปอยู่กับยูเวนตุสในปี สองพันสิบแปด แล้วก็แทรกเข้าไปชุดใหญ่ไม่ได้ไม่ได้เป็นตัวจริงเล่นทีมสำรองก็เลยย้ายไปอยู่กับเจนัวในปี สองพันยี่สิบสอง แบบยืมตัวก่อนจะเซ็นสัญญาถาวรเมื่อปีที่แล้วนะและฤดูกาลนี้ทำให้ดรากูชินเนี่ยเล่นให้เจนัวยอดเยี่ยมมากทั้งบาเยิร์นมิวนิกก็ชอบนะทั้งสเปอร์ก็ชอบสุดท้ายเจ้าตัวเลือกสเปอร์นั่นเองนะจ๊ะอ้าวยินดีกับแฟนสเปอร์ด้วยตัวนี้ก็น่าจะเป็นของดีอีกหนึ่งคนที่เข้ามาเสริมเกมรับให้กับสเปอร์นะแต่ยังไม่ทันจะลงเล่นเลยเว้ยเอราดูดรากูชินอะไรนะล่าสุดเอเย่นของเขาปากพล่อยซะแล้วยังไม่ทันเปิดตัวอย่างเป็นทางการชัดเจนในสนามเลยโอเคมีคลิปโปรโมทมีรูปโปรโมทแต่ยังไม่ลงเล่นสักนาทีฟลอรินไมเอนาเอเย่นของดรากูชินให้สัมภาษณ์กับสื่อในบ้านเกิดบอกว่าตอนนี้นะย้ายมาอยู่กับสเปอร์ก็จริงแต่อีก สามสี่ ปีข้างหน้าจะย้ายไปเล่นกับมาดริดกับบาร์เซโลนาแน่นอนอุ้ยซะอย่างนั้นโอ้แฟนสเปอร์ไม่รู้จะว่าไงกับเอเย่นคนนี้นะโดยเจ้าตัวให้สัมภาษณ์แบบว่าก็อีกสัก สามสี่ ปีนะเดี๋ยวพี่เนี่ยจะพาน้องชินเนี่ยนะมันไปอยู่กับมาดริดไม่กับบาร์เซโลนานั่นแหละเดี๋ยวรออายุเยอะกว่านี้อีกหน่อยตอนนี้ต้องเริ่มต้นกับทีมแบบนี้ไปก่อนนะนะเดี๋ยวหลังจากนี้ค่อยไปอยู่กับทีมที่ดีที่สุดในโลกนะความฝันของน้องชินคืออะไรบาร์เซโลนาเรอัลมาดริดพวกนี้แหละเดี๋ยวเก็บเลเวลไปก่อนอายุสักยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ค่อยย้ายไปก็แล้วกันนะเพราะว่าพี่เนี่ยนะคำนึงหลายปัจจัยของน้องชินว่าจะเป็นฟอร์มการเล่นอายุอานามความเป็นผู้ใหญ่เพราะนั้นเนี่ยมันสำคัญในการจะย้ายทีมโอ้ยยังไม่ทันเล่นในสเปอร์พ่อพูดถึงมาดริดพูดถึงบาร์ซ่าซะแล้วพระคุณโอ้เดี๋ยวรอโดนแฟนเฉดหัวได้เลยนะเอเย่นคนนี้นะรอดูนะเออว่าแฟนสเปอร์จะมี feedback ยังไงกับเรื่องนี้นะเอ้าของใหม่เข้ามาของเก่าก็ต้องออกไปแล้วก็เป็นเอริกไดยา เอริกไดเออร์นะเซนเตอร์แบ็กอดีตทีมชาติอังกฤษวัย ยี่สิบเก้า ปีที่เหลือสัญญากับสเปอร์ หก เดือน ปัจจุบันเซ็นสัญญาไปอยู่กับพี่เสือบาเยิร์นมิวนิกร่วมทัพกับอดีตเพื่อนร่วมทีมอย่างแฮร์รี่เคนเรียบร้อยในบุนเดสลีกาเยอรมันนะจ๊ะโดยสัญญาของไดเออร์กับสเปอร์เหลือแค่ หก เดือนก็เลยมีค่าตัวแค่ประมาณ สาม ล้านปอนด์เท่านั้นนะแล้วก็เซ็นสัญญาไปอยู่กับบาเยิร์นเรียบร้อยนะตัวฤดูกาลนี้ไดเออร์เล่นให้กับสเปอร์ไปแค่ สี่ นัดนะเวลารวมแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด นาทีเท่านั้นเองและอยู่กับสเปอร์มา เก้า ปีครึ่งนะจ๊ะหลังจากย้ายมาจากสปอร์ติ้งลิสบอนเมื่อ สองพันสิบสี่ ลงเล่นไป สามร้อยหกสิบห้า เกมทำไป สิบสาม ประตูและตอนนี้เจ้าตัวให้สัมภาษณ์แบบนี้เขาบอกว่าการย้ายครั้งนี้ของไดเนี่ยนะถือเป็นฝันที่เป็นจริงเลยนะฮะขอรถเก๋งจากอาต่อยไตรภพสักคันนี่มันรายการฝันที่เป็นจริงเพราะในฐานะเด็กคนหนึ่งในฐานะแฟนฟุตบอลคนหนึ่งเนี่ยนะไดเองอยากเล่นให้กับสโมสรที่ยิ่งใหญ่อย่างบาเยิร์นมิวนิกสักวันหนึ่งแล้ววันนี้ไดสามารถเซ็นสัญญาเรียบร้อยบาเยิร์นคือหนึ่งในทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลในโลกและมีประวัติศาสตร์ที่น่าทึ่งน่าอัศจรรย์จริงๆเอาตามนี้ก็ยินดีด้วยน้องไดขอให้กลับมาสู่ร่องสู่รอยอีกครั้งก็แล้วสำหรับกองหลังวัย ยี่สิบเก้า ปีรายนี้ก็ไปผนึกกำลังกับแฮร์รี่เคนอีกหนึ่งคน สำหรับเอริกไดเออร์กับบาเยิร์นมิวนิกนะจ๊ะเรียบร้อยนะ here we go จ้า เอามาอีกหนึ่งคนนะที่ล่าสุดโดนวิพากษ์วิจารณ์เยอะมากสำหรับมาริซิโอโปเชติโนหรือว่าลุงพอชกุนซือร่างอวบของเชลซีฐานะกัดขาดรักซึ่งเกมล่าสุดแพ้มิดเดิลสโบรศูนย์ต่อหนึ่งนะจ๊ะในรอบรองชนะเลิศคาราบาวครับนัดแรกนั่นเองนะเดี๋ยวต้องมาลุ้นที่ทูปเตมีบริดจ์ สแตมฟอร์ดบริดจ์ว่าจะเอาคืนโบโรได้หรือเปล่าแพทเนวินนะอดีตตำนานของทีมนะก็ออกมาแสดงความกังวลใจว่าเอ้ยทำไมวะพอชใช้ลีวายโควิลในตำแหน่งแบ็กซ้ายทำไมไม่ใช้เป็นเซนเตอร์โอเคล่ะมาร์คูคูเรย่าเจ็บเลวิสฮอลก็ไม่พร้อมเบนชิเวลก็เจ็บอะไรแบบนี้แต่ก็น่าจะต้องมีวิธีการดีกว่านี้ในการเอาเซนเตอร์แบ็กมายืนแบ็กซ้ายแล้วมันก็ห่วยแตกอะไรแบบนี้นะโดยแพทเนวินให้สัมภาษณ์แบบนี้ว่ามันไม่เห็นจะต้องคิดอะไรซับซ้อนเลยนะก็แค่วางบอลไปกองหลังของเชลซีไอคนเนี้ยไอโควิลเนี่ยแหละวิ่งไปเล่นไปเล่นมาสุดท้ายก็เป็นบ่อให้เขานะและเชลซีโดยพอชเนี่ยจะส่งโควิลเล่นแบ็กซ้ายทำไมจะส่งอีกหรือเปล่าคำถามข้อนี้สำคัญนะทำไมไม่จัดตัวให้มันลงล็อกไม่ใช่ใครเล่นตรงไหนก็ย้ายเข้ามาเล่นตำแหน่งที่มันไม่ใช่แล้วมันก็เป็นแบบนี้โอ้โหแพทเนวินนี่ก็ยั่วเลยสำหรับการจัดทัพของลุงพอชซึ่งลุงพอชก็ตอบสั้นๆบอกว่าไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้อ่ะไปต่อกันที่ปีกทีมชาติฮอลแลนด์อย่างอาโนดานจูหมา <laughs> อาโนดันจูมานะจ๊ะซึ่งอยู่กับเอเวอร์ตันตอนนี้และไม่ค่อยได้ลงเล่นด้วยนะในวัยยี่สิบหกขวบนะลงเล่นไปสิบเจ็ดนัดยิงไปแค่สองประตูตอนนี้มีโอลิมปิกลียงลงเป็นยิงทีมจากลีกเอิงฝรั่งเศสเตรียมจะจีบดันจูมาเนี่ยออกจากเอเวอร์ตันไปนั่นเองนะก็ต้องรอดูซึ่งสัญญาเนี่ยไม่น่ามีปัญหาเพราะว่าเอเวอร์ตันเองก็มองว่าดันจูมาเป็นส่วนเกินของทีมอยู่แล้วก็พร้อมให้ลียงเนี่ยดึงตัวไปอยู่ที่ว่าจะเจรจากันจบหรือเปล่านั่นเองนะจ๊ะก็ต้องรอดูนะหรือจะทนอยู่ในเมืองดียาวพาร์คเฮ้กูดิสันพาร์คจนจบฤดูกาลนี้แล้วค่อยย้ายทีมก็เดี๋ยวค่อยว่ากันแต่โอกาสย้ายมกราคมนี้มีสูงสำหรับอาโนดันจูมาไปดูอีกหนึ่งดีลที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะจ๊ะสำหรับเลโอนาร์โดโบนุชชีนะเซนเตอร์แบ็กวัยสามสิบหกปีทีมชาติอิตาลีของอูนิโอนเบอร์ลินล่าสุดฉีกสัญญากับอูนิโอนเรียบร้อยเนี่ยนะก็เซ็นสัญญากับเฟเนบาเช่ทีมดังในตุรกีซุปเปอร์ลีกเรียบร้อยแบบไม่มีค่าตัวนะเจ้าตัวเนี่ยย้ายไปอยู่กับอูนิโอนเบอร์ลินหกเดือนแล้วก็ยกเลิกสัญญากันไปนะเพราะว่าอยากได้ความท้าทายใหม่แล้วก็อูนิโอนเองก็ให้ในสิ่งที่เขาอยากได้ไม่ได้นั่นคือเวลาการลงเล่นเป็นตัวจริงนั่นเองนะก่อนหน้านี้เนี่ยเคยมีข่าวกับโรม่าเจนัวแต่สุดท้ายย้ายมาอยู่เฟเนบาเช่ซะอย่างนั้นนั่นเองนะก่อนหน้านี้เล่นในอูนิโอนไปสิบนัดยิงไปหนึ่งประตูในบุนเดสลีกาแต่ล้มเหลวมากๆเลยกับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็เลยย้ายทีมอีกรอบหนึ่งสำหรับโบนุชชีกับเฟเนบาเช่จบเรียบร้อยจ้า อ้าวไปดูอีกหนึ่งตำนานนักเตะของตราหมีแอตเลติโกมาดริดอย่างอองตวนกรีซมันนั่นเองนะจ๊ะล่าสุดเนี่ยตัวรุกวัยสามสิบสองปีทีมชาติฝรั่งเศสของตราหมีเนี่ยนะก็ยิงประตูและเป็นประตูที่ทำให้เขากลายเป็นเจ้าของสถิติทำประตูมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรแอตเลติโกมาดริดเลยด้วยจำนวนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ลูกจากสามร้อยหกสิบแปดนัดนะโดยก่อนหน้านี้เนี่ยนะคนที่ทำประตูได้สูงสุดของแอตมาดริดคือหลุยส์อาราโกนเยสนั่นเองนะจ๊ะตำนานผู้ล่วงลับนะเล่นให้กับแอตมาดริดหนึ่งเก้าหกสี่ถึงหนึ่งเก้าเจ็ดสี่ สิบปีทำประตูทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามลูกจากสามร้อยเจ็ดสิบนัดนั่นเองและสถิติเนี้ยอยู่มาเกือบห้าสิบปีก็เป็นอองตวนกริสมันที่แซงได้เรียบร้อยนะจ๊ะและเจ้าตัวยังเหลือสัญญาอยู่ในทีมแอตมาดริดเนี่ยถึงปีสองพันยี่สิบหกนั่นแปลว่าโอกาสบวกสถิติเพิ่มไปก็มีอีกสามปีเลยนั่นเองนะจ๊ะเอายินดีด้วยนะกริสมันนะเก่งมากค่ะ เอาไปดูเรื่องที่วิกฤตอีกเรื่องนึงแต่อ่านแล้วก็แบบคิดว่าโอ้โหมันรอดมาได้ยังไงนะสำหรับทีมชาติแกมเบียหรือทีมชาติข้อไก่ทอดต้มซุปเปอร์ลาบหมูนะ ไม่อย่างนั้นไม่ใช่แกล้มเบียร์นี่แกมเบียโดยทอมเซนเฟียสเนี่ยนะเทรนเนอร์ของแกมเบียนะประกาศเลยบอกว่าทีมของเขาเนี่ยเกือบตายทั้งทีมแล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่าไอวอรี่โคสต์เจ้าภาพแอฟคอนเนี่ยนะส่งเครื่องมารับแล้วนั่งได้ห้าสิบที่นั่งเป็นเครื่องบินเล็กสุดท้ายบินไปเนี่ยออกจากสนามบินเนี่ยนะสุดท้ายผิดพลาดเว้ยในห้องโดยสารไม่มีออกซิเจนเพียงพอทำให้ลูกทีมหลายคนเป็นลมแทบจะไม่มีสติเลยทำให้กัปตันเนี่ยหันหัวกลับมาลงที่เดิมที่ขึ้นไปนั่นคือเมืองเบนยูนนั่นเองนะจ๊ะก็ยังไม่ได้บินไปที่ไอวอรี่โคสต์นะแม้จะมีแข่งก็ตามนะโดยแกมเบียจะแข่งกับเซเนกัลในวันจันทร์นี้แต่ยังเดินทางไม่ได้ล่าสุดเซนเฟียสเทรนเนอร์ของแกมเบียให้สัมภาษณ์แบบนี้ว่าโอ้โหเราเกือบตายแล้วพี่นะโอ้กึ่งหลับกึ่งตื่นนะแล้วก็หมดสติเป็นลมกันไปเนี่ยนะสุดท้ายเนี่ยมีเหตุเกิดขึ้นประมาณเก้านาทีเนี่ยกัปตันก็หันหัวกลับเลยเพื่อทำให้ทุกคนบนเครื่องเนี่ยรอดชีวิตไม่มีหน้ากากออกซิเจนตกมาสักอันเลยโอ้โอเคละนะทีมเราเนี่ยพร้อมตายเพื่อแกมเบียแต่ต้องตายในสนามไม่ใช่มาตายอะไรแบบนี้เออถือว่ามันก็อ่านแล้วมันก็แบบหัวเราะไม่ได้ร่ำไห้ไม่ออกแล้วสำหรับเรื่องนี้ก็ถือว่าปลอดภัยแล้วก็เดี๋ยวค่อยหาเครื่องใหม่บินมาก็แล้วกันนะจ๊ะเอาไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเศร้าเหมือนกันแล้วก็มันมีกำหนดเส้นตายอยู่เลยนะสำหรับสเวนโกรันอิริกสันนะอดีตกุนซือขัวเฒ่าของทีมชาติอังกฤษในวัยเจ็ดสิบห้าปีชาวสวีเดนเนี่ยล่าสุดเนี่ยนะเจ้าตัวไปตรวจร่างกายนะแล้วก็พบว่าเป็นมะเร็งในระยะสุดท้ายเลยนั่นเองนะโดยอิริกสันให้สัมภาษณ์กับสื่อในบ้านเกิดบอกว่ามันก็ดูไม่ดีละทุกคนก็เดาว่าตัวสั้นเองเนี่ยนะอาการไม่ค่อยดีคงเป็นมะลงมะเร็งนั่นแหละสุดท้ายก็เป็นจริงๆนะแต่สั้นจะสู้ให้นานที่สุดบางทีอาจจะอยู่ได้หนึ่งปีตามที่หมอบอกถ้าแย่ก็น้อยกว่านั้นถ้ามากก็ดีกว่านั้นก็ไม่ต้องไปมั่นใจอะไรมากก็บอกตัวเองแค่ว่าอยู่กับมันให้ได้คิดแต่เรื่องดีๆกันแล้วกันนะก็หมอเองก็ไม่รู้ว่าสั้นเป็นมะเร็งมานานแค่ไหนก็อาจจะเดือนนึงหรือปีนึงแต่ตอนนี้มันคือระยะสุดท้ายเอาตามนี้ขอให้หายไวๆแข็งแรงกลับมาก็แล้วสำหรับสเวนโกรันอิริกสันอดีตกุนซือทีมชาติอังกฤษคนเก่งนะจ๊ะเอาสู้ๆนะอ่ะไปดูที่ทัพช้างศึกทีมชาติไทยจะลุยเอเชียนคัพกาตาร์สองพันยี่สิบสามกันบ้างกันแล้วกันนะจ๊ะสามนัดนะเจอคีร์กิสถานเจอโอมานแล้วก็เจอซาอุดิอาระเบียนั่นเองนะล่าสุดบรรดาแป้งคุณพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยเนี่ยก็ยืนยันแล้วว่าทีมชายของเราเนี่ยนะพร้อมเต็มที่และมุ่งมั่นแต่ทุกเกมยากหมดเลยนะโดยมาดามแป้งให้สัมภาษณ์แบบนี้ว่าก็เป็นเกมที่ยากแน่นอนนะคะแป้งก็มองว่าสามนัดที่เราต้องเจอเนี่ยนะคะยากหมดละค่ะแต่ว่าเชื่อว่าทีมชาติไทยทุกคนพร้อมนะคะนักเตะทีมโค้ชหรือแม้แต่มาซาทาดะอิชิเนี่ยนะคะแป้งคุยทุกวันละค่ะในแง่เป้าหมายเราอยากจะเข้ารอบน็อกเอาท์ให้ได้นะคะแต่มันยากค่ะยากมากแต่ทุกคนก็พยายามเต็มที่และตั้งใจจริงๆนะคะเอาเชื่อแป้งทีนี้หลายคนก็ถามเจ๊ดำมาเยอะว่าเจ๊ตกลงดูที่ไหนเอเชียนคัพมีลิขสิทธิ์มีถ่ายทอดสดหรือเปล่าล่าสุดเนี่ยนะเหมือนจะเป็นช่องสามสิบหกอย่าง พี พี ที วี ที่รับหน้าเสือซื้อลิขสิทธิ์มาเพื่อถ่ายทอดสดให้เราได้ดูก็คือสามนัดในรอบแบ่งกลุ่มของไทยเนี่ยเจอคีร์กีซเจอโอมานเจอซาอุได้ดูแน่ๆผ่านทางช่องฟรีทีวีแล้วก็อีกนัดหนึ่งเขาซื้อไว้ก็คือเป็นนัดชิงชนะเลิศนั่นเองนะจ๊ะเพราะฉะนั้นหายห่วงแล้วก็เดี๋ยววันที่สิบหกมกราคมยี่สิบเอ็ดมกราคมและยี่สิบห้ามกราคมรอบแบ่งกลุ่มสามนัดคีร์กิสถานโอมานซาอุตามลำดับก็รอเปิดช่องสามสิบหก พี พี ที วี เอช ดี ชมทีมชาติไทยในเอเชียนคัพสองพันยี่สิบสามที่กาตาร์ได้เลยรวมไปถึงถ้าไทยเก่งพอหลุดไปถึงนัดชิงเขาก็ถ่ายทอดสดด้วยนะอ้าวยินดีด้วยแฟนบอลชาวไทยทุกคนนะจ๊ะ และนี่คือทั้งหมดของเรื่องเล่าเซ้าซี้ในเช้าวันศุกร์แบบนี้ก็อย่าลืมนะจ๊ะ กดไลค์กดแชร์ติดตามไว้ทุกช่องทางเจ๊ดำเลยแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube TikTok ไอ จี ไลน์ แอด เจ๊ดำ Official Subscribe สั่นกระดิ่งให้ฉันด้วยก็แล้วกันนะยี่หอยหลอดนะ และเหมือนเดิมนะ ขอให้พวกแกมีความสุขมากๆก็แล้วกันวันนี้วันศุกร์แล้วพรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์พักผ่อนกันอีกแล้ว เรื่องไหนยากๆ พักมาไว้ที่วันศุกร์นี่แหละเสาร์อาทิตย์ใช้ชีวิตใช้เวลาอยู่กับคนที่แกรักคนที่รักแกให้มากๆก็แล้วกันเจออะไรยากๆช่างมันยิ้มกว้างๆเข้าไว้เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะจ๊ะขอพระเจ้าอวยพรนะ แล้วกลับมาเจอกันได้ใหม่กับเรื่องเล่าเซ้าซี้ส่วนเย็นนี้นะจ๊ะรอติดตามด้วยเจ๊ดำทอล์คคุยทุกเรื่องกับคนที่อยากคุยกับพี่อาร์ตโป้งตีนตอนจบนั่นเองหกโมงเย็นรอชมรอแชร์ให้ฉันด้วยนะจ๊ะส่วนวันนี้ ไปเว้ย